สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับ เป็นปั๊มลมมือสอง มือสองของร้านเราคือมือสองขั้นเทพนะครับ พร้อมใช้พร้อมรับประกัน อย่างตัวนี้นะฮะขนาดความจุ 92 ลิตรนะครับ ยี่ห้อพูม่านะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ไส้กรองเสื้อกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ pressure switch เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตาแมว วัดน้ำมัน เปลี่ยนให้พร้อมใช้เลยนะฮะ ตัวเกจวัดแรงดัน เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ copper สวมเร็วแถมไปให้นะครับก๊อกพวกนี้เปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะทุกรายละเอียดเราจะเก็บทั้งหมดเลยนะฮะ สายพานเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะมาพร้อมกับมอเตอร์มิตซู ซูเปอร์ไลน์นะครับ1แรงมือสองนะครับ พร้อมใช้นะ เดี๋ยวจะลอง test การใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงเงียบนะครับ โดยการทดสอบรั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นมือสองขั้นเทพนะฮะ ทางเราจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลย